สวัสดีครับ ไอ้พ่อครับผมมาถึงบ้านถามเบิ้งแอร์ครับ
อ๋อ ทำมีอะไรเหรอ
อ๋อผมจะซื้อนี่แหละครับ
จะซื้อ
ครับผม เข้าใช้
พี่จะซื้อเท่าไหร่หรอ
เขาไปเบิ้งได้บ่ครับ
ได้ค่ะ
เขาทั้งหลังทั้งนี้เขาก็ได้บ่ครับ
เข้านี้หมากันหมาไม่ให้หมาออก
12,000
11,000
รู้ได้ไงว่ามีแอร์ของ
มองเข้ามาครับ
อ๋อ ว่าจะติดก็จะติดยังไม่ได้ติดสักทีเลย
เอา1,200
สอง
ครับผม
1,200เองจอร์จ2,000ไม่ได้เหรอ
แล้วเพิ่งตัวผมเก็บอะนี่นะ ซื้อแค่1,500เลยครับตัวใหญ่
เราซื้อมาใช้ไม่ทันได้นาน
คือตามสภาพชอบเลย
ไป1,500ไปถ้า1,500เรายกไปเลย
เอา1,300เหรอ ให้ด้วยเนาะ
1,500แหละถ้าไม่เอาก็วางไว้นี่แหละไม่เอาก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวไว้เราไว้ติดเอา เอาไว้ยกไปถ้าไม่เอาก็ไม่เป็นไรเอาไว้นี่แหละไว้ ยายไว้ติดเอา เข้ามา
R E N E R A L.
อันนี้มันก็เป็นหมาบ้านพ่อนี่แหละ แล้วมันอยู่กันสองตัว ไอ้ตัวนี้ก็เป็นตัวรุ่นน้องมาที่หลัง แต่ข้างบ้านนี่เขาก็มีหมาไอ้หมาบ้านหน้ายุ่ยอ่ะสองตัวไอ้พอทะเลาะกัน ไอ้ที่บ้านทะเลาะกันไอ้ลูกสองตัวช่วยไอ้ตัวนั้นลุมไอ้ตัวนี้ไอ้นี่เลยหนีมาอยู่นี่
แม่รถเนี่ยผมอีกรอยหนึ่งเนาะ
นี
เนาะให้ลูกให้ร้านให้ตั้งให้ลูกไว้
่
ถ้าเป็นซื้อนะ
จอร์จเอาไหม
ครับ
ไหน
ขอลดร้อยเดียวนึงก่อน
ขอเธอ ร้อยเดียว
ผมไม่ละขอ
ไม่ใช่แม่ขอบางทีแม่ไม่อยากขายนะ
ว่ามัน
เวลาแม่เราก็มา
12,000
ติดได้
เอาซื้อไปทำอะไรอ่ะ
ผมซื้อไปเรื่อยไปอะไรครับที่ยังผมซื้อตัวนั้นอ่ะอันนั้นมัน24,000นะ อันนั้นก็แค่1,500ว่าผมสิกลับแล้วนะ ว่าผมขอลดร้อยหนึ่งได้บ่
เถอะขอเถอะขอเราแค่ร้อยเดียวเอง เอาถ้าได้ก็เอาไป ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ของมันยังใช้ได้อยู่เลยเราก็เพิ่งถอนมาจากนี่ย้ายมาแค่ ไม่นานนี่เอง ของมือเดียวนะไม่ใช่สองมือนะแต่ของมือเดียวนะ
โอ้ยจะว่า คนอื่นมาซื้อน้ำของห่างของหยังก็แค่สั่งกิโลเนาะ
อันนี้เรา
สั่งกิโลสิได้จักบาทเนี่ย
อันนี้ขนาดแอบอย่างนี้ยังมองเห็นเราอุตส่าห์มองไม่ให้ใครเห็นเนี่ย ไว้เวลาติดเวลาหน้าร้อน
ซื้อแอร์ตัวนี้ครับ
ไปเถอะถูกยิ่งกว่าอะไรอีก มือเดียวเนี่ยไม่ใช่สองมือนะ
เนี่ยออกทางนี้ได้ไหมเนี่ย
ฮะเนี่ยส่งนี้ได้ไหมอ่ะ
แค่นี้ได้ไหมเนี่ย
ตรงนั้นเหรอ เจ้าของเขา
เนี่ยแค่นี้
เจ้าของเขาห่วง เลี้ยงไม่ดุไม่ต้องเลี้ยงหรอก
ว่าอันนั้นยังใส่ได้บ่น่ะ
อย่าง